พี่ชวนหนูมีคำถามค่ะ
เอามีเรื่องอะไร
หนู จะก่อเกตแต่ว่าหนูจะต้องเริ่มตั้งแต่ตรงไหนคะ
อ๋อ พอดีว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะอยู่ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็มาดูในเว็บวิชาการก่อน
ค่ะ
อ่า มันก็จะมีเมนูชื่อว่าปพห้าเนาะ ก็กดเข้าไป ก็จะมีที่ให้โหลดนั่นแหละ โหลดตัวไฟล์ปพห้า แล้วก็จะมีลิงก์ส่ง อันนี้ถ้าใครยังไม่ส่งก็ส่ง ลิงก์ตรวจสอบ โปรแกรมช่วยกรอกไซยา เอ จี เอส อ่า คราวนี้ ทุกคนที่กรอกเกรดในเทอมนี้จะต้องมาอ่านคู่มือตรงนี้ให้ละเอียด เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ มันซับซ้อนอยู่ แล้วก็ ถ้าจะพูดให้ฟังแบบสั้นๆนะมันยาก มันต้องมาอ่านอ่าอย่างเช่น อันดับที่หนึ่งก็คือ จะต้องบันทึกคะแนน เวลาเรียน คุณลักษณะอ่านคิดในปพห้าเรียบร้อยเนาะ มันก็จะอยู่ในเมนู นี่ เมนูบันทึกผลการเรียนนะก็บันทึกให้เรียบร้อย อยู่ในเมนูเวลาเรียน อันนี้ก็บันทึกให้เรียบร้อย ต้องบันทึกให้ครบ อยู่ในบันทึกคุณลักษณะ อันนี้ก็ต้องบันทึกให้ครบด้วย อันนี้คือประเด็นแรกที่ต้องทำ จากนั้น มันจะมีเงื่อนไขการให้มศก็คือ ถ้านักเรียนเวลาเรียนไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูต้องให้เป็นมศ แต่การให้มศเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เลยก็ได้ มันต้องมีเงื่อนไขอีกก็คือ เราต้องส่งชื่อให้วิชาการก่อน
ค่ะ
อ่าถ้าไม่ได้ส่งชื่อวิชาการก็ถือว่า คุณครูไม่มีสิทธิ์ให้มศ อ่า สอง ต้องเป็นนักเรียนที่ไม่มีตัวตน ที่คุณครูรุ่งนภาประกาศ มันก็จะมีรายชื่อให้ใช่ไหมจำได้เนาะที่เขาลงราย
ค่ะ
ก็ก็ไปดูแล้วก็ลงตามนั้นอ่าส่วนถ้าเป็นนักเรียนที่อยู่ในโครงการ อันนี้คือ ให้ลงเป็นรอห้ามลงมศ โอเคตามนี้ แต่ว่าถ้ายังสงสัยอยู่ว่ามันมีชื่อใครบ้างก็ดูตรงนี้ได้เนี่ยรายชื่อนักเรียนมศและเข้าร่วมโครงการก็เข้าไปดู
ค่ะ
มันก็จะมีรายชื่อเนาะรายชื่อ เด็กที่เราส่งรายชื่อมา เช่น อาจจะเป็นกรวิทย์เนาะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษที่เราส่งมาเวลาเรียนไม่ครบ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือให้มศหรือไม่ให้ก็ได้ หมายความว่าเราจะให้เป็นเกรดธรรมดาก็ได้ ถ้าเด็กมา มาติดต่อแล้วอะไรเงี้ยนะ อ่าส่วนตัวนี้นิชาดา นิชาดาเนี่ย จะต้องให้มศเท่านั้น เพราะว่าเด็กคนนี้คือไม่มีตัวตนเนาะ เขาไม่มาแต่แรก
นิชาดานิมน
ก็คือ มหนึ่งทับสาม
หนึ่งทับสาม
อ่าต้องให้มศเท่านั้น
ค่ะ
ทุกวิชาทุกคน อ่า เลื่อนลงมาอีกก็จะมีประเภทแบบว่าเข้าร่วมโครงการ อย่างเช่น สุพิชชาอย่างเงี้ยคือเข้าร่วมโครงการนสว อันนี้ต้องให้รอเท่านั้น
ค่ะ
อ่า มันก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งคุณครูก็จะต้องมาดูว่า มันมีเด็กคนไหนที่เราให้ได้ให้ไม่ได้ หรือต้องให้อะไรเงี้ย คราวนี้ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองให้ถูกหรือเปล่า ให้มาดูตรงนี้ ที่ผิดเงื่อนไข มันจะมีบอกว่าเราทำผิดเงื่อนไขหรือเปล่า อย่างเช่น ธีรโชติกายชาติ คุณครูกัญญาณัฐ เด็กคนนี้จะต้องให้มศเท่านั้น เพราะว่าอาจจะเป็นเด็กที่ไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยนะ หรือศิรินภาจันดาหอม อันนี้คือ ต้องให้รอเท่านั้น ก็คือหมายความว่าเด็กคนนี้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
คุณครูต้องให้รอไว้ ห้ามตัดเป็นเกรดอื่น หรือตัวนี้ บรรณสอนบัวศรี ภาษาไทยคุณครูบุญยรัตน์ ไม่สามารถให้มศได้ อันนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณครูไม่ได้ส่งรายชื่อให้วิชาการ
อืม
เราก็เลยต้องห้ามให้นะอะไรประมาณนี้ ก็มาตรวจสอบได้ ถ้ายังไม่มั่นใจเนาะ
ค่ะ
โอเค คราวนี้กลับไปที่ปพห้าเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเรากรอกคะแนนเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องส่งคะแนนใช่ไหม การส่งคะแนนเนี่ยก็จะมีหลากหลายวิธี แต่ว่าเราแนะนำให้ใช้ไซย่า ก็คือยิงเข้าไปเลยเนาะ ก็คือมาที่ตรงนี้แหละปพห้า เลื่อนเข้าไปดู ตรงนี้จะมีโปรแกรมช่วยกรอกคะแนนไซย่า เอ จี เอส ก็เข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลด มันก็จะโหลดเข้ามาในเครื่อง ส่วนมากมันจะโหลดในที่ดาวน์โหลดเนาะ ถ้าบางคอมบางเครื่องอาจจะไปตั้งที่อื่น แต่ว่าเอาเป็นค่า default แล้วกัน มันจะเป็นที่ดาวน์โหลด ก็เปิดเข้าไป ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยมันก็จะมีอธิบายว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าเราจะทำให้ดูเลยแล้วกัน ก็เอาหุบไว้ก่อน ห้ามปิดนะ ต้องหุบไว้ หุบไว้ปุ๊บ จากนั้น เราก็ไปที่ เอ จี เอส คือเข้าไปที่ เอ จี เอส แล้วก็ล็อกอิน อ่ะ สแกนนิ้วมือหน่อย สแกน แล้วก็ไปที่งานวัดผล แล้วก็บันทึกผลการเรียนตลอดภาคเรียน จากนั้นก็เลือกวิชา เป็นภาษาอังกฤษม หนึ่ง
ค่ะ
เลือกเป็นห้องหนึ่ง จากนั้นก็เปิดรายการนี้เนาะ ให้มันเป็นสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้กำหนดการมันให้กรอกปลายภาคเนาะ ก็คือหลังกลางภาคแล้วก็ปลายภาค ก็คือไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ได้เปิด
ค่ะ
อ่า แล้วก็ติ๊ก จากนั้นก็ไปที่ หน้าดูคะแนน แล้วก็ copy คะแนน ก็คือคะแนนหลังกลางภาคแล้วก็ปลายภาคของห้องหนึ่งทับหนึ่ง copy อยู่ตรงนี้ อ่ะ Ctrl C แล้วก็ไปที่หน้าบันทึกคะแนนใน เอ จี เอส จากนั้นก็กดกดอะไรจำได้ไหม
เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง อ่าแต่บางเครื่องก็ต้องกดฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง อันนี้แล้วแต่เครื่อง
ค่ะ
ก็เซฟ นี่ดูกลุ่มสอง กลุ่มสองก็ทำเหมือนเดิม Copy จากคนแรกถึงคนสุดท้าย โอเค แล้วก็ เอฟ หนึ่ง อันนี้มีปัญหาก็คือว่ามีเด็กไม่มีตัวตนอยู่ข้างบน
ค่ะ
ซึ่งยังไม่ได้เอาออก เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเราต้องเริ่มยิงจากคนที่สองเนาะ
ค่ะ
เอาใหม่ยิงใหม่
ชื่อซันนี่
อันนี้คือถ้ามีปัญหาเนี่ยแจ้งวิชาการเลยก็ได้
ค่ะ
เราจะได้ตัดรายชื่อทันทีเลยเนาะ ก็เซฟ อ่ะอีกสักห้องหนึ่งแล้วกัน จะได้จบจบ Copy แล้วก็ เอฟ หนึ่ง โอเค เซฟ อ่ะคราวนี้มันก็จะมีคำถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่า
มันตรงไหมค่ะ
มันตรงหรือเปล่าใช่ไหม <coughs> วิธีการคือเราต้องโหลดข้อมูลจาก เอ จี เอส มาตรวจด้วยตนเอง ก็ไปที่ผลการเรียนตรงนี้ เลือกที่ผลการเรียน จากนั้นก็เลือกระดับชั้นตรงนี้ มันคือม หนึ่ง เนาะ
ค่ะ
ม หนึ่ง วิชาก็คือภาษาอังกฤษ กลุ่ม กลุ่มไม่ต้องเลือก เลือกทุกห้องไปเลย แล้วก็โหลดตรงนี้ก็คือส่งออกเป็น Excel จากนั้นก็เปิดไฟล์ เปิดไฟล์ขึ้นมาจะมีข้อมูลเยอะแยะเลย ไม่ต้องไปสนใจ กด Ctrl A คุมทั้งหมด แล้วก็ Ctrl C ก็คือ Copy หรือคลิกขวา Copy ก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วไปที่หน้าปพห้า ไปที่ ไปที่ แปด ผลการเรียนจาก เอ จี เอส อันนี้เราเคยก๊อปมาแล้ว เมื่อครั้งนานแล้วเนาะ ตั้งแต่แบบเรายังไม่ก่อเกรด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลบทิ้งก็ได้ Ctrl A delete ทิ้งก็ได้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ของบางคนมันจะมีปัญหา คือช่อง เอ จี ให้แก้อย่างนี้ก่อน คือคลิก เอ จี เนาะ
ค่ะ
แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เลือกเป็นข้อความธรรมดา บางคนก็เป็น บางคนก็ไม่เป็น มันแล้วแต่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพื่อความชัวร์คือทำอย่างนี้ก่อน จากนั้นก็ลบข้อมูลทิ้งก่อน delete แล้วก็คลิกขวาที่ช่อง เอ หนึ่ง วางแบบพิเศษ วางค่าเท่านั้น มันก็จะเอาข้อมูลจาก เอ จี เอส ลงมา
ค่ะ
ที่ปพห้าเราเนาะ คราวนี้วิธีการตรวจก็ไปที่หน้าเก้า นี่หน้าต่อไป หน้าเก้ามันจะมีข้อมูลจากปพห้าตรงนี้ แล้วก็ เอ จี เอส ตรงนี้ นะมันจะทำการเทียบกัน ถ้าตรงไหนที่ไม่ถูก ตรงไหนที่ไม่ตรง มันจะขึ้นสีแดง เช่น ชัยพลใช่ไหม ก่อนกลางภาคคือ สามสิบเอ็ด ใน เอ จี เอส คือเป็นศูนย์ เพราะเรายังไม่กรอก
ค่ะ
มันก็เลยผิด แต่ว่าเอาที่มันถูกก็แล้วกันก็คือหลังกลางภาค
อ๋อ
ยี่สิบหก ทั้ง เอ จี เอส และปพห้าตรงกัน ขึ้นสีเขียว
ค่ะ
นี่คือถูกต้อง นะ เราก็ไล่ดูว่ามันมีตรงไหนผิดหรือเปล่า ประมาณนี้ หรือดูตรงนี้ก็ได้ สิบ ตรวจสอบความถูกต้อง นี่ มันก็จะมีตรวจสอบการบันทึกคะแนน บันทึกไม่ถูกหรือเปล่า ถ้าถูกมันก็จะไม่ขึ้นอะไร จะขึ้นเป็นศูนย์
ค่ะ
ไอ้คำว่าไม่ถูกนี่คืออะไร อ่า ลองดูกันแล้วกัน สมมติว่าเราไปบันทึกแบบนี้ อ่า คะแนนปลายภาคเนาะ ปลายภาคเนี่ย ปรนัยมันมีห้าคะแนน แต่เราไปบันทึกห้าสิบคะแนน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ช่องนี้มันจะขึ้นเตือนว่าบันทึกไม่ถูก ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลบทิ้งก่อน กลับมา มีอะไรอีกที่เราต้องตรวจ ตรวจสอบความสอดคล้องของเงื่อนไขและผลการเรียนที่ได้ อันนี้ไม่สอดคล้อง เก้าสิบเจ็ด คน มันคืออะไร มันคือตรงนี้ มันจะมีหน้า บันทึกคะแนนอยู่ด้านขวามือ จะมีบอกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่ส่งงานกี่งาน เขาขาดงานอะไรบ้าง เขาสอบกลางภาคหรือยัง หรือเขาสอบแล้วผ่านหรือเปล่า ไอเนี้ยมหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้กรอกคะแนนปลายภาค แสดงว่าเด็กยังไม่สอบปลายภาคใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยเข้าเงื่อนไขว่าเด็กต้องติดรอ มันเลยแนะนำให้เราลงรอ
ค่ะ
อ่า ซึ่งถ้าเราลงแล้วมันก็จะหายไป อ่า
ค่ะ
อันนี้ในเคสที่ เราตัดสินผลแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้สอบเนาะ
ค่ะ
คือสอบไปแล้วแหละแต่ยังไม่ลง มันก็เลยขึ้นให้รอเฉย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณครู ลงคะแนนไม่ตรงกับเงื่อนไข หมายความว่าถ้าเด็กต้องติดรอ แต่เราไม่ให้รอ มันจะขึ้นว่าไม่สอดคล้อง อ่า หรือเด็ก มีเวลาเรียนไม่ครบ ต้องติดมศ แต่ครูไม่ให้มศ ก็คือไม่สอดคล้องเช่นกัน ประมาณนี้ มันก็จะไล่มาเนาะ เราก็จะมีตัวนี้คือเปรียบเทียบคะแนน ในปพห้ากับ เอ จี เอส ก็จะมีก่อนกลางภาคเนาะ ไม่ตรงกัน เก้าสิบแปด ระเบียนเพราะว่าเรายังไม่ได้กรอกเนาะ
ค่ะ ยังไม่ได้กรอกใช่ค่ะ
นะ หลังกลางภาคไม่ตรงกันศูนย์ พอเรากรอกไปแล้วไง มันก็เลยตรงกัน ปลายภาคศูนย์คือตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนนรวมไม่ตรง ผลการเรียนก็ไม่ตรงเหมือนกัน อ่า ประมาณนี้ ส่วนถามว่าวิชาการจะตรวจอะไร ก็ อ่า ไปที่หน้าปพห้า ไปที่ ลิงก์ตรวจสอบปพห้า พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีปพห้าของแต่ละคนแต่ละรายวิชาเนาะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น เอาเป็นคุณครู สุกัญญาแล้วกัน เพราะคุณครูสุกัญญาเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่ง คุณครูสุกัญญาก็คือสี่ สี่ห้าเจ็ด วิชารอกฎหมาย อันนี้คือมีการตรวจสอบแล้วคือ
อืม
มีการ Copy ข้อมูลจาก เอ จี เอส มาวางดูแล้วมีการตรวจสอบ
ค่ะ
ตรวจสอบการบันทึกคะแนนผิดศูนย์ ตรวจสอบผลการเรียนผิดศูนย์ เวลาเรียนไม่ครบศูนย์ คะแนนก่อนกลางหลังปลายตรงก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อันนี้คือพร้อมปริ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีสถานะขึ้นมาตรงนี้ว่า สามารถปริ้นได้เราก็ปริ้นออกมาก็จบ ประมาณนี้ นี่คือการตรวจสอบจากวิชาการ แต่จะมีเพิ่มเติมอีก ในวันจริงนะอาจจะมีเพิ่มเติมอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกแต่ว่าหลักๆคือประมาณนี้ถ้าตรวจสอบแล้ว พบว่าตัวเองไม่ได้กรอกคะแนนผิด ก็ถือว่า โอเค
ค่ะ
อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ขอย้ำหน่อยก็คือ เรื่องอ่า ผิดเงื่อนไข ไอ้ผิดเงื่อนไขเนี่ยต้องไปดูด้วย เราอาจจะกรอกเวลาเรียนครบ ลงเกรดถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันผิดเงื่อนไขที่ตั้งเอาไว้เราก็ต้องไปแก้ตามนั้นก็คือเงื่อนไขพวกเด็ก อ่าไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยนะก็ต้องไปทำให้มันตรงประมาณนี้
ค่ะ
และจะมีการตรวจอยู่ทั้งหมดสามครั้งอ่าก็คือสรุปรวมทั้งหมดเลยว่า รอบนี้มีใครที่ต้องแก้อะไรบ้าง ประมาณสามรอบก่อนที่จะทำการวิทย์ออกมาเนาะเพื่อความถูกต้องชัดเจน ประมาณนี้ มีอะไรแบบสงสัยไหมเผื่อแบบ
ยัง
ยังมีค้างคาจิตใจอยู่
ยังไม่มีอ๋อมีอยู่หนึ่งคน นพวิทย์เมืองจันทร์
มีหนึ่ง นพวิทย์เมืองจันทร์
ใช่ค่ะเมื่อกี้หนูเห็นใน อี จี เอส มันขึ้นอ่าย้ายไปอยู่ห้องศูนย์
อ๋อถ้ากรณีที่รายชื่อไม่ตรงเนาะอาจจะ
ค่ะ หนูไม่ต้องกรอกอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกรอกอะไรถ้าอยู่ห้องศูนย์ไม่ต้องกรอก
ค่ะ
แล้วก็แจ้งวิชาการด้วย วิชาการก็จะไปตัดรายชื่อเด็กนี้ออก
โอเคค่ะ
อ่าประมาณนี้ หรือถ้าเคสหนักๆก็คือวิชาเลือกวิชาเลือกเนี่ยมันจะมักจะรายชื่อไม่ค่อยตรง อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแจ้งวิชาการให้ไปปรับให้ในปปห้ากับใน เอ จี เอส มันตรงกันเวลายิงมันจะได้มันจะได้ตรงกันเนาะ
ค่ะ
คือบางทีเราก็ไปตะบี้ตะบันมันไม่ตรงก็พยายามจะไปทำให้มันได้มันก็ยาก สู้ไปแจ้งวิชาการดีกว่าเดี๋ยวพี่ปรับให้แป๊บเดียวเสร็จ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ประมาณนี้ ก็ถ้ามีปัญหาก็ ติดต่อได้
ได้ค่ะ
ตลอดยกเว้น นอกเวลาราชการ
โอเคค่ะ
ทักมาได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่านนะนะ
ค่ะได้ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอไป ปฏิบัติภารกิจต่อก่อนโอเคเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ